You know, a lot of people
โอเคนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวโล่ทำเองนะครับ ก็ วันนี้นะครับทำเองนะครับ อ้องานนะครับทำเป็นเอ่ออะไรวะ ก็จะมีลังลีโอแล้วก็ อ่า ลังลีโอแต่เป็นสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็จะมีชื่อนะ นะ เรารู้สึกยิน happy ยินดีกับคุณ เนี่ยอันนี้อยู่เนี่ย อันนี้ร้อย sub อันนี้เขียนไปเล่นๆนะบายองนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดข้างในให้ดู อันนี้ไม่ใช่รูปศพนะ อันนี้เป็นรูป มันกรอบรูปเรือนะเรือจากบ้านไม่ใช่ของศพ นี่อันนี้ก็จะเป็นรูปของตอนเด็กนะ เชลเล่เอ้ยเชลลูเด็กคนหล่อไอคนเนี้ย ใครไม่รู้ผมฉีกทิ้งไปแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ผมฉีกไป หมันไส้เด็ก นี่นะครับผมก็จะแกะโล่ให้ดูนะ นี่นะครับมันติดหนึบกับไอ้นี่แล้วนะ นี่ครับโล่ก็จะมีอันนี้นะ เป็นลังเบียนะครับ เนี่ยพื้นที่คูขะนะคะทุกคน เนี่ยเห็นปะ โอเคนะครับ งานนี้ผมสร้างมันเล่นๆนะมันว่างนะ เออช่วงโควิดมันก็ว่างจริงไหมล่ะ คนมันว่างอะไอ้เหี้ย เวลาก็ไม่มี โอเคนะครับ เดี๋ยว อืม นี่นะใส่ไปเหมือนเดิมก่อน แป๊บนึงนะทุกคน เดี๋ยวผมตัดเลย ก็นี่นะครับก็จะเป็นตัวโล่นะครับ ถ้าคลิปนี้คุณดูเยอะนะ ผม ไม่รู้อะ จะทำยังไงดี เอ้ยทำไมห้องกูรกจังวะ แม่งไม่ใช่ห้องกูแล้ว เนี่ยห้องใครไม่รู้เนี่ย เฮ้ยนี่สีอะไรอะเอ้ยแป๊บนึง ห้องมันจะรกหน่อยนะทุกคน ว่ากูแดกนี่ไม่เก็บเลย อันนั้นก็เป็นเครื่องไอ้อะไรวะ เอ้ยไม่ใช่นี่เดี๋ยวหยิบมาให้ดู นี่นี่นี่ เครื่องดักยุงมั้งไม่รู้ว่าผมชอบเปิดตอนคืนนะ นะครับผมก็ เอาจริงๆก็แค่รูปธรรมดาธรรมดาที่ไม่ได้จาก YouTube นะทุกคนโอ้แต่ว่าผมก็ขอบคุณสามร้อย sub กว่านะครับสามร้อยห้าสิบกว่า sub นี่แหละ อนาคตผมขอผมตั้งเป้าไว้ประมาณแสน sub นะ หรือว่าหมื่น sub อะน่าจะประมาณหลายปีนะทุกคน แต่ว่าผมจะอยู่เคียงข้าง YouTube เคียงข้างทุกคนไปตลอดนะครับ นะ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบลงแล้วขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ